มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ถูกน้อยแต่ถูกนะ มนต์สิทธิ์คำสร้อย โชว์ลอตเตอรี่ถูกรางวัลเลขหน้าสามตัวค่ะ ดวงเฮงอีกแล้วนะคะสำหรับมนต์สิทธิ์คำสร้อย นักร้องลูกทุ่งที่เสี่ยงโชคทุกงวดแล้วก็งวดนี้นะคะ วันที่ สิบหก ตุลาคม มนต์สิทธิ์ก็ได้ออกมาโพสต์ว่าตัวเองนั้นถูกลอตเตอรี่อีกแล้วค่ะเป็นสามตัวหน้า หนึ่งแปดเก้า และถึงจะบอกว่างวดนี้ถูกรางวัลมาพอหอมปากหอมคอก็ตามนะคะ บอกว่าไม่คุ้มเลย แต่มนต์สิทธิ์ก็ยังยิ้มกว้างสุดๆ พร้อมแคปชั่นที่ว่า ให้ทายใบไหนถูกเลขหน้าสามตัว ซื้อหมดไปเป็น สองถึงสาม หมื่น ถูกสามตัวหน้าพอหอมปากหอมคอ งวดนี้ไม่คุ้มเลย สลบเหมือด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ